หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าทำไมเขาไม่ให้ใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายสดๆสำหรับรองก้นหลุม หรือทำการใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้วัวขี้ควายสดหรือว่าปุ๋ยเคมีนะครับหลังจากที่เราปลูกพืชเสร็จใหม่ๆ สำหรับเหตุผลที่เราไม่ใช้ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายสดๆในการรองก้นหลุมก็เพราะว่าเมื่อเราใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายสดๆหรือแม้กระทั่งปุ๋ยเคมีลงไปก่อนทำการปลูก ซึ่งปุ๋ยขี้วัวขี้ควายสดๆจะมีเชื้ออีโคไลเยอะมาก ซึ่งจะเกิดการเน่าดังนั้นนะครับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้วัวขี้ควายที่ใช้ในการปลูกต้นไม้หรือรองก้นหลุมต้องมีการทำให้แห้งก่อนเกษตรกรหลายคนยังคงเข้าใจผิดเห็นขี้วัวขี้ควายสดๆก็จัดทำเป็นปุ๋ยรองก้นหลุมบ้าง ใส่ลงบนโคนต้นบ้าง ซึ่งการเอาปุ๋ยขี้วัวขี้ควายสดๆรองก้นหลุมหรือว่าใส่บนโคนต้นทันที จะทำให้เกิดความร้อน ซึ่งนอกจากปุ๋ยขี้วัวขี้ควายสดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้หมูอะไรต่างๆที่เป็นของสดๆขี้สดๆนะครับมันจะมีฤทธิ์เป็นกรดและมันจะมีความร้อนที่เกิดกระบวนการหมักของอินทรีย์วัตถุจะมีการดึงไนโตรเจนจากอากาศและแย่งไนโตรเจนจากพืชมาใช้ในการหมักหรือการย่อยสลายของพวกขี้วัวขี้ควายสดๆซึ่งจะส่งผลให้พืชใบเหลือง และสิ่งที่ได้จากกระบวนการหมักก็คือความร้อน ดังนั้นเมื่อรากพืชได้รับความร้อนจากการหมักหมมหรือการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุรากพืชก็จะเกิดการเน่าและยิ่งรากพืชที่มีรอยสับรอยขูดของจอบที่เกิดจากการพรวนดินยิ่งเกิดกระบวนการเน่าได้เร็วมากขึ้นเมื่อเกิดการเน่าระบบรากก็โดนเชื้อราเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเข้าโจมตีทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่าขึ้นและที่สำคัญจะส่งผลให้พืชของเราตายได้ในที่สุด ดังนั้นก่อนทำการให้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักต้องรอให้พืชเราโตถึง1เดือนก่อนจนกว่าพืชจะมีการแตกยอดใหม่ สมัยผมยังเด็กๆนะครับพ่อแม่เคยพาปลูกพริก หลังจากที่เราเพาะเบี้ยเสร็จนะครับก็จะทำแปลงแล้วก็ทำหลุมปลูก ในการลงหลุมปลูกเนี่ยก็จะไม่มีการรองก้นหลุมไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้วัวขี้ควายหรือว่าเป็นปุ๋ยเคมีสำหรับรองก้นหลุมนะครับซึ่งจะปล่อยไว้สัก1เดือนหรือว่ารอจนพริกของเราแตกยอดออกมาใหม่นะครับถึงจะทำการใส่ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยเคมีนะครับ เหตุที่เราใส่ปุ๋ยหลังจาก1เดือนหรือว่าหลังจากที่พริกแตกยอดออกมานะครับการแทงยอดการแตกยอดใหม่นั่นหมายความว่ารากแขนงเจริญเติบโตสามารถที่จะดูดธาตุอาหารได้เมื่อรากสามารถดูดธาตุอาหารได้เราก็ควรที่จะให้ปุ๋ยในเวลานั้นนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะนำปุ๋ยคอกที่เป็นปุ๋ยขี้วัวขี้ควายสดๆไปใส่ในโคนต้นได้ทันทีหรือว่ารองก้นหลุมได้ทันทีนะครับตามที่ผมได้กล่าวมาต้องผ่านกระบวนการตากแห้งหรือทำให้แห้งซะก่อนเพื่อลดความเป็นกรดในขี้วัวขี้ควายหรือทำการหมักโดยผสมอินทรีย์วัตถุต่างๆกากน้ำตาลและก็พวก EM จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันทิ้งไว้ประมาณสัก1 เดือน หรือว่าถ้าอยากให้ได้ผลเร็วหรือว่าได้ประสิทธิภาพที่เร็วขึ้นก็ทำการกลับปุ๋ยหมักบ่อยๆเพื่อเพิ่มออกซิเจนไปช่วยในการสลายอินทรีย์วัตถุด้วย โดยกระบวนการทำปุ๋ยหมักจะลดความเป็นกรดในขี้วัวขี้ควายโดยปกติแล้วกระบวนการหมักจะเปลี่ยนสภาพจากกรดแล้วกลายเป็นด่างจึงแปรสภาพมาเป็นกลาง เมื่อมีสภาพเป็นกลางจึงสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ จริงๆแล้วกระบวนการหมักปุ๋ยคอกทางอีสานบ้านผมนะครับก็จะมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้ตามใต้ถุนบ้านหรือว่าตามคอกจากนั้นก็จะปล่อยให้วัวควายเราขับถ่ายไว้ในคอกแล้วก็จะมีพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นเศษหญ้าเศษฟางที่เราให้อาหารวัวควายนะครับก็จะหลุดร่วงตามคอกนอกจากนั้นก็จะมีการเพิ่มพวกแกลบดิบเข้าไปในคอกมันก็จะเกิดกระบวนการหมักในคอกวัวคอกควายซึ่งใช้เวลาประมาณ 5-6 เดือนในการหมักในคอก และก่อนจะนำปุ๋ยคอกไปใช้นะครับก็นำออกมาจากคอกมากองแล้วก็มาตากไว้ข้างนอกอีกประมาณสัก1 เดือนนะครับ นั่นก็คือกระบวนการหมักปุ๋ยคอกที่เกิดจากวิถีชาวบ้านทางภาคอีสาน จากข้อมูลนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ที่ทำการปลูกพืชและก็จะนำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไปใช้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สุดท้ายก็ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตรเช่นเคย เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ